สวัสดีค่ะ เสื้อสาวอวบดอกไม้เกรด A คุณพี่ เกรดนี้ใครได้ลอง เป็นต้องติดใจหัวปักหัวปั๊ม ต้นทุน11 บาทยกก้อน 2,500 บาท เท่านั้นจ้ะ สีสันสดใสคุณพี่ ไม่เชื่อดูเลย
ตัวนี้น่ารักมากเลยแบบเป็นสตรอเบอรี่เออ
อุ๊ยด่าใครหรือเปล่า
ไม่เป็นปักแบบน่ารักอ่ะ
ปักสตรอเบอรี่ลูกค้าต้นทุน11 บาทได้งานเกรด A นะจ๊ะ
สีสดมาก
ขายได้ทั้งกระสอบลูกค้าจ๋า 2,500 บาทได้งานเกรด A นะคะ
นี่น่ารัก
ลูกค้าซื้อแล้วซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้อซ้ำติดกันงอมแงมเลยคุณพี่ ถ้าไม่เชื่อลอง คละเนื้อผ้านะคะรุ่นนี้อวบอวบไม่ใหญ่มากนะคะกลางกลางไซส์กำลังดี ไซส์ประมาณ L ถึง 3XL โดยประมาณนะคะ ไซส์ไม่ใหญ่อะไซส์ดีไซส์อวบอะพี่ ไซส์กำลังดี ไซส์กำลังกินอะไรอย่างเงี้ย ไหมปักปากได้เกรด A ส่งฟรีนะคะการันตียอดขายหลายพันกระสอบคุณพี่ ถ้าขายไม่ได้ไม่เอามานะคะหลายพันลูกจริงๆนี่ลงใหม่อีกแล้วนะคะตู้ ป้ายห้อยจ้ะ เห็นไหม
ชั้นหนึ่ง
ขนมชั้นก็ป้ายห้อยนะจ๊ะม่วงจงซับส่งฟรีให้เลยจากกระสอบรีวิวอุ้ยป้ายห้อยอีกแล้วคุณพี่ดูอะไรยังอยู่ไม่ได้ใส่เลยจ้ะ บางตัวเหมือนเป็นงานโละสต็อกอะพี่
แก๊ปค่ะแก๊ป
แก๊ปแล้วก็เป็นแบบลายวินเทจค่ะ ถูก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  วินเทจ
มีป้ายอีกแล้วเนี่ย
ป้ายหลายตัวเลยนะคุณพี่นะ วันนี้เฟซไม่แจ้งนะดูดิเครื่องพี่เจนก็ไม่แจ้งเลย
พี่เจนนอนหลับ
เฟซบุ๊กแบบ ตุยไปแล้วหนึ่งอุ้ยน่ารักดูดิพี่สีแบบมินิมอลมากเลยตัวเนี้ย เฟซไม่เปิดใช่ไหมเป็นโอกาสดีของเรานะคุณพี่ที่คุณพี่ได้เห็นแล้วก็รีบ F ก่อนเลยนะคะจะได้ไม่ต้องแย่งกันทีหลัง
ลายสวย
โอ้ยวินเทจแยกเลยเธอพาแคปเจอร์ ลายวินเทจลูกค้าขายได้ขายดีขายดีๆมีกำไรแน่นอนนะจ๊ะรุ่นนี้อุ้ยน่ารัก
ปักนะ
สีชมพูแต่ว่าเขาเป็นแบบปักๆอ่ะคุณพี่เหมือนปีกค้างคาวเลยอะจ้ะ ใส่ไปใส่มาเบาหวานขึ้นได้นะคะสีแบบหวานเกิน อุ้ยแต่ไซส์ดีมากไซส์ไม่ใหญ่เลยอ่ะพี่ ไซส์อวบกำลังดีนะคะ
สีสด
รุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะแค่เอาไปรีดอย่างเดียวก็พอนะคะ
ป้ายอีกแล้วเนี่ย
ป้ายห้อยอีกแล้ว
สด
ป้ายห้อย ไซส์ดีสีดีมากอ่ะพี่ดูดิ ขาวก็ขาวขาวเลย No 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 no
H&M
H&M เป็นลายสก๊อต
ไม่น่าซื้อร้านที่จะเป็นแบบนี้
ใช่
เบา
เบาบางป้ายห้อยอีกแล้วคุณพี่
ๆได้อีกแล้ว
วันนี้เฟซเป็นอะไรอ่ะดูดิ รู้สึกเข้าแบบเข้ายากมากเลยอ่ะเข้าเพจยากมากเลย
ต้องใช้เงินก้อน
รายงานตัวครับคุณป้าป้าทั้งหลายเดี๋ยวก่อน
บอกยัง
ยังดิ
โจบอกเองไม่บอก
พี่โจ๊กกับเบนบอกยัง
ไม่ต้องบอกแล้วล่ะพี่โจ๊กพูดแบบเนี้ย
แม่เสือสาว พรุ่งนี้มีกางเกงยีนเบอร์1มานะพี่โจ๊กแชร์ให้หน่อยสิพี่โจ๊ก วันนี้ปิดกั้นหนักมากเลยอ่ะพี่ๆใครมีน้ำใจกดแชร์หน่อยนะคะวันนี้แบบ ไม่เด้งไม่เตือนไม่เตือนอะไรเลยอ่ะวันเนี้ย ไม่รู้ใครเป็นมั่งเปล่า บอกแล้วอ๋อมานะมาน้อยนะพี่โจ๊กมาปะล่ะพรุ่งนี้
มาเปิดประเดิมให้หน่อยเร็วจะได้รีวิว
มาเปิดหน่อยจะได้ยืมรีวิว
โอ้ตัวนี้สวย
หมิวมันเอาจริงเว้ย
เบล พี่ถาม
แชร์แล้วขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ อุ้ยน่ารักดูดีไม่แก่ไม่โบราณนะจ๊ะ งานสวยๆเหมือนคนขายเลย ก็พรุ่งนี้มาสิเดี๋ยวจะดูราคาให้ ยังไม่ดูอินวอยเลย อินวอย
เออพี่โจ๊ก ไม่ได้ดูอินวอยเลยนะ อินวอยนี่ต้องระดับ
ผู้บริหาร CEO สูงสุด
เออถึงจะดูกันนะพี่
หัวเราะทำเป็นหัวเราะ พี่โจก็เห็นเนี่ย1 ปีมาทีนึง
งานปักสวยมาก
เบอร์1หาแทบไม่ได้เลย นี่ดำน้ำไปแบบ3 วันนะ ก็จะหาได้
อืดนะเนี่ยอืดขึ้นมา
ลูกละพันเอาหมดโอ้ยเบอร์3ยังไม่ได้ลูกละพันลูกละหมื่นป่ะล่ะ ขาดศูนย์ตัวหนึ่งป่ะอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะเธอ ผู้ดีมากส่งซอ
สวยๆทั้งนั้นเลย
อุ้ยกำมะหยี่ร่วมเบาๆ
ลูกสาวฉันบอกว่าอะไรบ้าง
เออ
แม่เมื่อไหร่จะพาหนูไปทำบัตรประชาชน น่ารัก ดูสิ ก็ลืมไปว่าเด็กสมัยใหม่นี้เขาทำบัตรประชาชนกัน
เขาทำบัตรใช่
ปกติเราต้อง15นะ
เออ
เดี๋ยววันหยุดก็พาน้องไปสิ
เนี่ยที่ลูกไปเป็นปัญหาดูผมข้างหน้าอยู่นี่
อะไร
ผมข้างหน้าไง
อ๋อ
ตัดอ่ะ
ต้องรอผมยาวก่อน
โอ้โห เกมแล้วมันรูปมันในบัตรประชาชนอ่ะ
เขาใช้ตั้ง5 ปีนะ
มันอยู่ตลอดเลยนะ
มึงก็บอกว่าผมยาวเมื่อไหร่ค่อยไปทำ
พอไหมล่ะเดี๋ยวแม่จะพาไปทำตรงนี้เลย
โอ้ยเดือนหน้าก็ไม่ยาวหรอกนะ ยาวช้านะผมอ่ะ
อายเขานะเนี่ย
แปะวิกไปก่อน วิกหน้าม้า
ให้เบนส่งรายละเอียดมาป้ายราคานะ
ป้ายใหม่
บอกว่าอย่าดูอินวอย ใหญ่โตมโหฬารปะล่ะ
ป้ายใหม่โจ๊ก
ป้าย ZUB ลิ้นปากเป็นไร ลิ้นเปรี้ย
ป้ายห้อยอีกแล้วคุณผู้ชม
โอ้ย11 บาทไปหาที่ไหนเนี่ยมุก
ที่นี่แหละจ้า ที่นี่เลย เห็นที่ลูกค้าแคปมาค่ะที่เขารีดอ่ะเห็นไหมรีดแล้วถ่าย
เออสวยเลยนะ
ต้องรีดไง
รีดแล้วถ่ายรูปมามันจะแบบสวยเพิ่งมางานอะไรจ้าวันนี้เสื้อสาวอวบดอกไม้จ้าคุณพี่ จัดเลยไหม คุณพี่ขายยังต้นเดือนต้องเอาแล้วแหละจริงๆดูดิ ลงใหม่ๆเลยอะ อวบกลางนะจ๊ะอวบกลางไซส์กำลังดีกำลังกินนี่
นี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆ
ใช่ไม่เล็กไม่ใหญ่ ไซส์อวบกลางใครชอบนะคะอวบกลางเล่นได้เลยเป็นงานเกรด A ส่งฟรีรีวิวไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งแม้แต่บาทเดียวนะคะ อุ้ยน่ารักดูความดอกดิ อันนี้ดอกสู้เราไม่ได้เลยนะ เสื้อตัวนี้ ดอกเล็กดอกใหญ่เหรอส่วนเราดอกทอง เพราะว่าเราพูดอย่างนี้บ่อยนะเนี่ยเฟซเขาบล็อกเลย
ซาร่า
ซาร่ามาอีกแล้วเพจนี้ขิดแล้วมึง ไม่มีใครเลย เหรอ เออ อุ้ยน่ารัก H&M หมอ
นี่
น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยทำไมสีแดงเหมาะกับผิวมุกจังเลยอ่ะเออแบบเข้ากันเลยอ่ะ
ตัดกันเลยเหรอ เล็บฟ้าด้วย
เออ เข้ากันมากแบบแมทช์กันเลย
รอดูเดือนนี้นะ
เกิดมาเพื่อเธออ่ะ
ถ้าถูกหวยนะ
จะทาสีฟ้าเลยหรือว่าจะย้อมผมสีฟ้า
ยังไม่ล้าง ยังไม่ล้างเลย
ย้อมผมสีฟ้าอุ้ยแพท
แพทใจเย็นๆเรายังไม่ถึงขั้นนะ
งูไงเธอ เราต้องงูให้สุด
เออหรือว่าเธอต้องทำผมสีฟ้าด้วยมันถึงจะ เข้าสูตรอ่ะ
ไม่มีใครคุยกับกูเลยนะ
หุย
หมากัด
วินเทจ อีถังปกติกระโดดถีบใช่ปะ นี่กระโดดกัดเลย
อุ้ยหรือว่าไอ้นี่ไงหรือว่าตัวการ์ตูนที่มันสีฟ้า
เออ ถังบอกน่ากลัวจังเลยแม่ใคร
ละเมอบอก
ไม่ใช่มันมีตัวที่มันฟ้าม่วงๆอ่ะเธอตัวเยอะ
เข้ามา การ์ตูนต้องคุยกับพี่เจน
ทำไมไม่เคยดูการ์ตูนอ่ะอายุ
ชอบ เสียงหน้าตาเหมาะหน้าตาให้
ดูดี
รีดอย่างเดียวนะพี่ขายของก่อน ขายไปคุยไป โอมเพียงขอให้ลูกค้ารักจนหัวปักหัวปั๊มไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ต้องกลับมาที่โกดังสาย2
ได้หมดแล้วค่ะลูกค้า
เพียง
นึกว่าลูกค้าคอมเมนต์
ไม่ฉันพูดเอง
นั่งอ่าน นึกว่าอ่านคอมเมนต์นะเว้ย
เดี๋ยวนี้คุยกับตัวเองแล้วคุยกับแม่ซื้อ
คนเดียวจนชินแล้วไง
ปิดกั้นดีนะ
ค่ะ ใครจะเอานะ
รีบเลยใครอยากรวยอยากมีรายได้เสริมรายได้หลักนะคะ
มีลินิน 100% คือไม่ได้ดูผ้าให้นะคือมันรวม
ลืมเลยนะอุ้ยแต่สีเขียวสวยมากเขียวเหนียวสับ
นี่ก็ลินินร้อย
โอ
อุ้ยเนี่ยผ้าลินิน้นะดูออกเลยว่าเป็นลินิน ค่ะ
เอาไปถ่าย
ลินินอีกแล้วจ้าอุ้ยสีเขียวสีฟ้าคือแมช
พาสทู
เกิดมาคู่กัน เนี่ยมันน่าจะมีแบบมีซีทูหรืออะไรนะสายเดียวเนี่ยคู่กัน
ป้ายห้อยเยอะนะเนี่ยลูกเนี้ย
ป้ายห้อยอีกแล้ว
ไซส์คือแบบ
ไซส์ดีนะไซส์กลางไม่ใหญ่นะพี่
ไซส์ไม่โอเวอร์นะเนี่ย
ไซส์อวบไซส์กำลังดี ใครซื้อไปนี่ขายดีมีกำไรแน่นอนพี่พูดขนาดนี้แล้วยังไม่ CF กันอีก ยังอีก
ลุกก็มี
ไม่
นี่นะคะ
โอ้ยครึ่งกระสอบก็ไม่ถึงเลย
อุ้ยสีสวยมากอ่ะพี่ มันไซส์ดีไซส์อวบไงพี่220ตัวบวกลบได้เลยนะคะ
ผ้ามันดีด้วยนะไม่หนา
ผ้าสะอาด
ผ้าบางๆเนี่ยน่าจะได้จำนวนเยอะเลยเนี่ย
พี่เร็วๆหาเงินก่อนนะเจ๊
พี่ซื้อหน่อยพี่
หาเงินซื้อไม้เนี่ยพี่10,000 กว่าบาทเนี่ย
ตัวนี้น่ารัก
อุ้ยน่ารักค่ะ สาวๆออฟฟิศนะคะพี่ได้เลยนี่ทรงซอ
CK นี่
ใครหาเสื้อไปเก็บค่าแชร์พี่เล่นรุ่นนี้ได้เลย
สวยเลยค่ะ
เนาะ มุกชอบแบบนี้หรอ
ดูเขาเดิน อยากจะรู้ว่าเขาเดินเป็น
ไม่นึกว่ามุกเปลี่ยนสไตล์
ฉันไม่มีหัก
โอ้ ป้ายห้อยแบบ
ป้ายแบบเป็นยวงเลยจ้ะ เนี่ยพี่มันรวมเนื้อผ้ารวมแบบเลยนะคะ
โอ้ย โอ้ย วินเทจแกป้ายห้อยเยอะเลย
ดูดิลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะของลงใหม่แบบใหม่ๆสภาพใหม่นะคะคุณพี่เปื้อนเสียคือจะน้อยมากๆเลยอ่ะสำหรับรุ่นเนี้ย
ใช่ แบบเดินไปปิดเดินไปเปิดสัญญาณแล้วก็เดินกลับ
ดูดิพี่ดูดิ
เออแล้วเขาก็อยู่ในห้องเข้าออฟฟิศอะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยขับไปเราเห็นเขากดเราว่าใช่นะ
สีขาวฉลุ
ขาวผ่องเป็นยองยายรีดอย่างเดียวเลยจ้า
มันสะอาดมากเลยนะ
ไม่เด้งเลยเครื่องพี่เจนอะ ไม่เด้งไม่เตือนไม่อะไรเลยเนาะ
แต่มันสบาย
ไม่อะเฟซมันปิดมากเลยวันเนี้ย
แฟนเด้งว่า
อยู่ข้างใน พี่เจไม่ได้กดไลค์กดแชร์ใช่ไหม
อุ้ยดูดิ เอาไป
โอ้ยลูกค้างานป้ายห้อยเยอะมากเลยอ่ะ
ป้ายอีกแล้วดูดิ ป้ายห้อยคือเยอะอ่ะ
โอ้ยดูลายดอกตัวนี้ สดมาก
งานดีจังคุณพี่
โหมันไม่ครึ่งหรอมาเลย
โอ้ไม่ลงครึ่งเลยอ่ะลูกเนี้ย
โอ้โหดูดิน่ารักอ่ะอุ้ยเซ็กซี่ข้างหน้าแบบว่าเรียบร้อยมากข้างหลังไม่ใช่ฉันคือนางแมวยั่วสวาดเลย
โชว์หลัง
โชว์หลังแบบเนียนๆ
อ๋อ
มุกก็ทำพวกของกันแล้วเนาะอันนี้ใส่ไปนี่ไหม
ดูดิลูกค้าเสื้อคลุมตัวยาว
สวยจังเลย
อันนี้คุณครูจำได้เลย
มุงไม่ใส่ตัวนี้วะในห้องประชุมอ่ะ
เป็นไอ้นี่อ่ะ
เขาน่าจะมองกันแบบทั้งหอประชุมแล้ว
มาจากไหน
มันจะเด่นเกิน
แม่เด็ก แม่ในวัยเด็ก โอ้ยตัวนี้สวยมาก
เนาะ
โอ
ลูกไม้ลูกไม้
้ย
ไปเลยนะเธอ
โอ้ นุ่มมากเลย
ของดี รีบเลย อุ้ยพี่เฟซแบบ
ปิดกั้นมากเลย
ติดกันมากคือลูกค้าไม่เห็นเลยอ่ะเวลาไลฟ์อ่ะวันเนี้ย หนักมากเลยหนักมาก ปิดเข้าไปของกูก็มาเยอะขนาดนี้
ป้าอีกแล้วเนี่ย
ป้ายให้หลายตัวเลยนะคุณพี่ดูดิ
โอ้ยดูสิ
เชิ้ตอะไรมีหมดเลยอ่ะ สวยนะ
หรือว่าไอ้นี่
อะไร
มันจะมาแล้วมันกด
น่ารัก
อุ้ยแขนน้องน่ารักมากเลยอะน้องเป็นปักๆแขนฝั่งนี้
เป็นแฝดแล้วเนี่ยมันมีแบบนี้ไปแล้วตัวหนึ่ง
หรอ
อืม
เดินออกไปเลยแพท มีฝาแฝดเหรอ
น่ารัก
มีผีเสื้อที่ห้องเราไหม เอาไป
นี่ก็น่ารักเธอดูดิ
ดูจ้า ความน่ารักของเขา โอ้โหเล เยอะจังว่ะลูกเนี้ย
มันไม่ลงไปไหนเลยอ่ะผ้ามัน ไม่หนาแล้วมันไอ้นี่ด้วยไง ไซส์มันออกกลาง
เหมือนแบบ ไซส์มันกลางๆด้วยอ่ะคุณพี่อุ้ยเยอะมากเลยนะ
ไม่ผ้าแบบผ้าไม่หนา
ๆอืม
ผ้ามันจะเป็นผ้าแบบ
อันนี้ป้ายอะไรป้ายดอกไม้จ้าคุณพี่ดอกไม้เบอร์1นะจ๊ะ สีสดสดสวยๆไซส์กลางๆเลยไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะโอ้น่ารักจังเลยดูดิ มันเป็นรีดเพชรเนาะ
ก๊อต
โอ้โหดูอันนี้เป็นปักนะ
ไม่ลดเลยวะ
ปัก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 
ไม่จริงเธอ
ไม่ลงเลยเนาะคือ
กี่รอบก็เท่าเดิม
ลูกเนี้ยผ้ามันบางเยอะ คุณพี่ดูดิ
ป้ายเยอะป้ายติดเยอะด้วยนะ
จั่วมาเลยจั่วมาเลยก็ได้
ใครได้ไปนะ คุ้ม
คุ้มสุดบอกเลยคุ้มสุด
เนี่ยป้ายแกป้ายห้อยมาเยอะเลย
แต่ทีเด็ดมาเลยเอาเนื้อน้ำน้ำไม่ต้องละ
ไอ้ดอกฉลุ
นะคะดูเองเหอะ
ดอกฉลุ
เยอะขนาดไหนเนี่ย ดูดิป้ายห้อยอีกแล้วโปโลป่ะน่ะแพทUS Polo เห็นไหมคุณพี่
แล้วป้ายห้อยด้วย
ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
นี่ปักม้า
สวยนะ สวยอีกแล้วเสือหรืองูอะ เสืองูเสืองู
นี่ปักคะ
น่ารักอีกแล้วจ้า งานปักงานชั้นโลก เสื้อกีฬายังมีไหมมีจ้าสั่งได้เลยเสื้อกีฬา
อ้าว โอ้โห
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่ตอนนี้ทักอะไรมามีหมด
ดูดิ
อุ้ยน่ารักอะเธอวิลาดูชายดิ
น่ารักมากเลย แขนดิ
ชายกับแขนสาวอวบคอตตอนมีกี่ป้าย
นี่ก็น่ารัก
มีนกแก้วกับเขียวคุณพี่
นกแก้ว ดูดิ
จัดมาเลยสวยทั้งสอง อารมณ์แบบ มิสไทยแลนด์กับมิสแกรนด์เลยอะ
เนี่ย สวยอะ
อุ้ยสวยจังเลยสองตัวนี้ โอ
โอ้ขาวก็ขาวสวย
้ยสวยจริงต้นทุนถูกขนาดนี้คุณพี่ไม่ซื้อทนไหวหรอน่ารักอีกแล้ว ฟังเลย ดูสวยแก้ว 2,500 นะคะกระสอบนี้ 2,500 บาทต้นทุนประมาณ11 บาทคุณพี่ขายได้เนี่ย อันไหน เชิ้ตพื้นเยอะกว่าจ้ะเขียวกับนกแก้วอุ้ยบอกไม่ได้เลยคุณพี่อุ้ยวินเทจ อันไหนพื้นเยอะกว่ากันวะเชิ้ตอะ
ดูรอบๆอ่ะ ดูสีพื้นรอบๆให้ ลายไม่เยอะให้อ่ะ
ถ้าดูลายไม่เยอะให้ได้
มี 100
ไซส์ปกติมีค่ะคุณพี่แต่เป็นรวมเนื้อผ้านะคะ 1,500 บาทจ้ะ
แบบเอาลายน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วดูรอบกระสอบให้อ่ะ
อย่างนั้นได้อยู่คุณพี่เอาแบบลายน้อยๆดูรอบกระสอบ
โอ้ยงานปักอย่างสวยปักปะวะ
กรีนงานปริ้น
ดูกำมะหยี่ตัวนี้ดีน่ารักมาก
โอ้โหผู้ดีเนาะแบบผู้ดีมากเลยอะใครรับกระสอบนี้ส่งให้ฟรีเลยจ้า เออดีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะคุณพี่ อุ้ยกุหลาบ สีนูดกุหลาบ
อุ้ยอันนี้คือแบบลูกคุณมาก
คุณหนูเนาะมินิมอล มินิมอลมากตัวนี้
น่ารัก
ต้นทุนถูกขนาดนี้คุณพี่แต่ใครมีงบน้อยนะคะเราเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 บาทนะคะเสื้อสาวอวบ แต่ความสวยก็จะตามราคานิดหนึ่งนะคะ
แต่อันเนี้ยจะอวบแบบ กลางๆเนาะเนี่ยดูขา
อวบกลางไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับป้ายดอกไม้แล้วเป็นงานเกรด A ด้วยคุณพี่จ๋า รุ่นนี้สำหรับเอาไปรีแพ็คได้ขายในห้างไลฟ์สดขายในสถานที่ต้องการแบบอุ้ยน่ารัก
โอ้ น่ารักมากเลยป้ายคือแบบ
ขายแบบว่าอยากทำราคาสูงนิดนึงนะคะแนะนำให้เล่นเกรด A จ้ะ ไฮไลท์สดเนี่ยพี่ถือว่าไม่แพงนะต้นทุน11 บาทนะคะ ขายได้ทั้งลูกโอเคแล้ว โอ้โหดูสีดิ สีแบบจวดจ้าดมากเลย อุ้ยน่ารักมากตัวนี้ แยกมาเลยสวยจัง แม่เสือ
โอ้โหสี
โอ้ยสวยอ่ะผูกคอดูดิพี่สไตล์เขาไม่แก่นะ เอา เลย งงนะเลยแบบงง อุ้ยน่ารักจังเลยอะปักปัก
นี่ไง
ถูกขนาดนี้ใครขายก็มีกำไรคุณพี่อุ้ยน่ารัก
อืม
ดูสิจ้า โอ้ my gosh ดูความสวยสิจ๊ะนี่ อันไหนวะเราอะ โอ้โห ภาษีมูลค่าเพิ่มก็มาเก็บที่ฉันนะค่าส่วนกลาง พี่ดูนะดูค่าใช้จ่ายนะนี่แค่ค่าเช่านะนี่ ดูดิเห็นไหม 70,000 กว่าเดือนหนึ่ง
เอ้าค่าเช่ามาแล้ว นี่แล้ว
ค่าเช่าค่าส่วนกลางดูสิค่าเอ้ย
มาแล้ว
ชีวิตยังต้องสู้ เรามันเลือดนักสู้
หาเงินจ่ายค่าเช่าพี่ ป้ายห้อยอีกแล้วเนี่ย
ค่าไฟขึ้นด้วย มา วางเลยเหนียว เอาวางเลยแล้วให้ลูกค้าแคป คุณพี่ดูกันเอาเถอะนะคะ เลิศเลิศปังปังสวยๆขนาดนี้ไม่ซื้อทนไหวเหรอ ต้นทุนก็ถูกถูกค่ะเอ้ย ถอยลงใหม่ก็ ให้ลูกค้าแคป คุณพี่แคปเลย 2,500 บาทนะคะต้นทุนประมาณ 11 บาทใครรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งเฉพาะรีวิวนะคะ สำหรับกระสอบใหม่ลูกค้าจ่ายค่าขนส่งปลายทางได้เลยจ้า